สวัสดีครับทุกคน วันนี้พานผลพามาใส่เบ็ดปลาดุกกับผมด้วยเหยื่ออกไก่นะครับ หั่นมาเรียบร้อยกับผมกับเบ็ดประมาณ30กว่าคันครับผม เนื่องจากสืบทราบมาว่าเขามาใส่มอง แล้วมันมีปลาดุกไซส์5เซนนะครับมอง5เซนน่ะติดหลายตัวครับผม ผมก็เลย <laughs> อยากมาลองนะครับอยากมาลองใส่เบ็ดดูครับผม ไม่รู้จะได้ไหมทุกคนแค่ลองแค่ลอง <laughs> เหยื่อที่หาได้ก็เป็นอกไก่แหละครับผม ไส้เดือนก็หาไม่ได้ครับหายากเนาะ เอาลองกันเลยครับผมนี่น้ำไหลครับผมครับเป็นน้ำใหม่นะครับ หมายเป็น คลองลอกใหม่ครับผมครับ น้ำก็ ใหม่ แต่ไม่รู้ปลามาจากไหนครับเขามาใส่มองได้นะครับ เอาละปลาดุกครับผมลุย คันแรกทุกคนเอาไว้ตรงน้ำไหลเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่แล้วครับเป็นเบ็ดคันเนาะจริงๆมันต้องเป็นเบ็ดสายเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมไม่มีครับมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะครับ เอาตรงนี้เลย แต่จะใส่จมๆสักหน่อยครับ เอาแบบ เหยื่อถึงพื้นนะครับหายจมหายไปเลย โอ้ยดินแข็งมาก สิบยากมากต้องแน่นๆหน่อยครับ เผื่อปลาดุกตัวใหญ่ <laughs> จมไปเลยครับผม เอาละ ใส่ไปเรื่อยๆครับผมครับไปนู่นละอาจจะทั้งสองฝั่งเลยนะครับตรงนู้นก็น้ำไหลครับ เมื่อกี้เห็นปลาขาวกระโดดอยู่นะ เนี่ยเขามาทำลานโตนกระโดดไม่รู้ได้เปล่า ปลาตัวนึง <laughs> เอาละลุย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 ครับผม เหยื่อของเราก็อกไก่ครับ เคยไปใส่กระพานเสือด้วยสูตรนี้ก็ได้ผลนะครับปลาดุกชอบครับ ปลาดุกชอบเหมือนกันนะอกไก่นี่ เหยื่อง่ายๆอุ้ย <laughs> กล่องลมเหยื่อง่ายๆครับผมที่หาได้ง่ายนะครับ ในวันที่อยากใส่แบบเร่งรีบครับผม เหยื่ออะไรก็เอาไปก่อนแล้วครับ ใส่เซ็ตแล้วครับทุกคน ก็เห็นปลาดุกพุดอยู่ครับผม มีรุ่นอยู่ <laughs> คอยรุ่นกันตอนเช้าทีเดียวเลยครับผมครับเบ็ด30กว่าคันเนาะเหยื่อเนื้อไก่ครับผมจะได้ปลาดุกสัก2ตัวไหมนะครับ <laughs> ไม่หวังมากไม่หวังไม้ครับผมครับเนาะเอาละ กลับบ้านนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน <laughs> มายามเบ็ดกันครับผม เบ็ดปลาดุกเหยื่อเนื้อไก่เหยื่ออกไก่นะครับผมครับ30กว่าคันครับผมครับเนาะ ไปเผื่อจะมีสักตัวไหมนะครับ คาดหวังไว้แค่2 <laughs> จะได้ไหมเนี่ย <laughs> ทำหาไปครับ เดี๋ยวรอดูตรงน้ำไหลก่อน โอ้ ปลาขาวเขาตรงเขา หลายขนาดเลยครับพี่น้องปลาขาวตัวเท่านิ้วนี่ ปลา2 เซน เขาจะว่าผมมาชกตรงเขาไหมเนาะนี่เนาะ โอ้คันเบ็ดคันแรกนะครับไม่นิ่งๆ เห็นมีไหวมีติง แววแววเหยื่อมด เอาอะไรมันกินเหยื่อ ไป ต่อครับ ดูด้านนี้ก่อนครับผม ซักไปสองด้านเลยครับ โอ้มาเห็นดินตุ้มตามตุ้มตาม โอ้ เหยื่อมดครับผม มีแนวกินเหยื่อด้วยนี่ โอ้มันจะคือไปด้วยครับทุกคนขนาด2คันที่ขาดหวังนี่ยังเงียบจ่อย เอาละเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเนาะถ้ามีอะไรตื่นเต้นเดี๋ยวถ่ายดู <laughs> จะมีไหมเนี่ย เอาแล้วทุกคนเบ็ดผมหาย ดินมันเชิงแข็งครับผมว่าแล้วปักไม่ค่อยได้เนียนครับผม นี่ครับรอยผมลงไปใส่ครับผม จำได้ครับนี่รอย มาใส่ไว้ตรงนี้คันหนึ่ง แต่หาเบ็ดไม่เจอครับ เสียดายเนาะทุกคนผมว่าปลากินแล้วเนาะ ผมใส่แบบจมคันจมเลยนะ แต่นี่ไม่เห็นนะครับ เสียดายครับผมมันอาจจะมาดิ้นดุยได้ดุยได้อยู่เดิมเนาะ ถอนคันไปเลย เย่แล้ว อุตส่าห์จะมีเตรียมเลยทุกคน หายเฉยเสียเบ็ดอีกต่างหาก ส่วนคันอื่นๆส่วนใหญ่จะเหยื่อมดกับผมครับไม่รู้อะไรกินไก่ผม <laughs> ปลาซิวนี่ อู้เสียดายครับทุกคน อะไรลอยขาวๆฝั่งนู้น ปลาตายเลยไงเนี่ย หวังว่ามันจะเป็นติดเบ็ดผมตายเด้อจะได้เบ็ดคืนน่ะ โอ้เสียดายครับผมนู่นน่ะฝั่งนู้นมีอะไรลอยขาวๆอยู่ครับผมไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะก็มีฝั่งนู้นมีเบ็ดอยู่ครับผมเดี๋ยวก็ไปกู้เบ็ดฝั่งนู้นได้แหละ หายไปหนึ่งคันครับผมครับส่วนคันนี้ยังอยู่นี่ครับทุกคนนี่มันอยู่เวลามันอยู่มันอยู่งี้ เนี่ยพอผมลง ลอยลงไปใส่ครับ เนี่ยเบ็ดผมจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันปักได้ไม่ค่อยเนียนครับ ห้วยเขาจกใหม่ๆ ดินมันก็มีทั้งแข็งทั้งอ่อนเกินไป ทั้งแข็งเกินไปครับผม ไม่พอดี <laughs> ลุ้นคันอื่นครับผม แสดงว่ามีตัวอยู่ แต่ถอนคัน คันนี้ก็เงียบครับผมครับ มาดูไปเรื่อยๆครับผมครับ เนาะ เบ็ด 30 กว่าคัน พอได้ลุ้นอยู่ นี่ครับทุกคน ที่มองตรงข้ามมาว่าขาวๆนะครับ ปลาช่อนครับผม ปลาช่อนตายครับ แต่ไม่ได้ติดเบ็ดผมนะ แต่เบ็ดผมอยู่นี่อีกคันหนึ่ง <laughs> แต่ก็ไม่มีเบ็ดผมอยู่ครับนี่ โอ้ย หายครับผม คันนุ่นที่หายเนี่ย หาไม่เจอครับผมครับ ไปกันต่อครับผม ยังเหลืออีกหลายคันให้ลุ้นครับ อีได้จักแต้มไหมเนี่ย เอ้า ปลาพุดอยู่นะ ปลาดุก สรุปว่าแห้วนะครับ <laughs> แต่เบ็ดหายคันหนึ่งครับผม โอ้ย อยากเห็นเด้มันปลาอะไรผมครับ มันจะใช่ปลาดุกไหม เสียดายครับผม น้ำมันลดด้วยครับวันนี้ น้ำลดลงไปเป็นคืบเลย ปลาก็เลยจักยังไงครับผม น่าจะกินแหละตัวหนึ่ง แต่ถอนคันครับผมครับ เนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ แห้วครับ <laughs> ได้แต่บรรยากาศ